Canal Side Foodie นักชิมริมคลอง EP ที่ 37 ขนมจีนอร่อยๆริมคลองบางเชือกหนังตลาดน้ำวัดสะพาน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง all_in_pinchaya นะคะ พิมพาทุกคนมาที่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ มุ่งหน้าไปตลิ่งชันนะคะ ตอนนี้เลี้ยวเข้าซอยปากน้ำวัดกระจงค่ะ ให้สังเกตซุ้มวัดสะพานซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย
หนึ่งชิ้นอันนี้หนึ่งชิ้น
เอาอันนี้ให้เป็นชิ้นหนึ่ง
อันนี้เราใส่แล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่ง
เอาขนมจีนอ้วนกินขนมจีนกัน จะมีหลายน้ำยาให้เลือกนะ มีน้ำเงี้ยว มีน้ำยากะทิ มีแกงเขียวหวาน หรือห่อหมก เอาห่อหมกด้วยดีกว่า เป็นไงบ้างแม่น้องขนมจีน
ถ้าคนไม่ชอบหวานนะกินได้เลย
อ๋อ ของพี่หน่องสั่ง3อย่างอะเอาที่คุ้มมาก
จ่ายตังค์ก็เลยไม่เยอะ
เป็นไง